อุ้ยทำไมหน้าสั่น ทำไมหน้าสั่น ทำไมหน้าสั่น อย่ามาอยู่กับกูอย่ามาอยู่กับกูนะ กลับมาสู่เกมผีเว้ยตอนนี้มาอยู่ในเกม Roblox แล้วนะ <laughs> จนปัญญาไม่รู้จะเล่นแล้วกูมาเล่นเกม Roblox แล้วไอ้เหี้ย <laughs> เกมผีอื่นก็ไม่รู้แล้วกูมาเล่นเกม Roblox แทนตอนนี้อยู่ในเกมอ่าถ้าเกิดเป็นของ Roblox เอออันนี้ชื่อว่าอะไรนะ Apeirophobia มั้ง <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะมันอ่านยากจริงเว้ยผมว่าหาวิธีอ่านแล้วอ่านอ่านไม่ได้เว้ยคือผมไปเจอคนแนะนำมาเว้ยในคลิปที่ผมเล่น Garry's Mod ไปสักคลิปหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้พอผมไปดูแล้วมันแบบเฮ้ย น่าท้าทายจัง <laughs> น่าสนใจ อ่านี่ผมเจอห้องแล้วเว้ยได้แล้วเว้ย <laughs> ได้แล้วเว้ย เพื่อความตื่นเต้นชอบชอบที่อุ๊ย ใครเคาะประตู อ๋อ <laughs> ในเกมไอ้เหี้ย <laughs> กู มึงรู้ไหมว่ากูกำลังจะเอามือไปจับลูกกลอนประตูเลย <laughs> มีแบบสตอลง story ด้วยโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยและคือยังไง คือมึงไปซนกันแถวแถวตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหม กูอยากจะรู้อะ แล้วยังไง อ่าฮะพยักหน้าเสร็จปุ๊บถอยหลังแล้วก็ ล่วงไป <laughs> ล่วงอ๋อนี่แล้วก็มาโผล่ใน Backroom แล้วก็ฮะอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า story คือแบบอยู่ๆมึงก็ตกมาใน Backroom นี่เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรออยู่ๆมึงจะร่วงก็ร่วงมาเลยเหรอเพื่อนฮะ ว้าวชีวิตจริงกูจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยไม่เอานะร่วงไปกูยิ้มกิ่มเลยนะอะไรเนี่ย W A D เอ้ย W A D เดินอะ Control นั่ง F ไฟฉายกด Z ใช้กับไม่ใช้กล้องกด H ผิวปากคลิกขวาใช้แคมเมราเลื่อนเมาส์กลาง zoom in zoom out กล้อง อ่ะยังไงต่ออ่ะกูเข้ามาในเกมแล้วอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> อ๋อโอเคโอเคอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปไหมเห็นเห็นเห็นผมเห็นผมหรือเปล่า แต่ทีนี้เพื่อนไม่พอมาดิเพื่อนมันเป็นอะไรอะ มึงอาการหนักนะเพื่อนอาการหนักแล้วนะ ฮะ ทำไมกูได้ยินเสียงเหมือนใครโดนทิ่มไปวะ เอ้าแล้วไงต่อเพื่อน คือยังไง คือแค่หาทางออกเนี่ยนะ หาทางออกอะนะแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยต้องไปที่ไหนเอ้ามีคนเกิดเอ้ามีใครมาไม่รู้ เอ้าเอ้ายังไงยังไงเอาไปแล้วเอ้า อะไรโอ้โอ้ยเอ๊ะอะไรวะอะไรวะเออ อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะโอ้ตากูพามัวตากูมองไม่เห็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะใช้กล้องได้ไหมอุ้ย เสียงเหมือนใครโดนแดกก็ไม่รู้ มึงมานี่ดิ มันมาแล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรก็ไม่รู้ กูไปแล้วกูไปแล้วอย่าตามมาอย่าตามมานะอย่าตามมานะ กูเสียวไอ้เหี้ยกูไปแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนผิวปากหน่อยเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนผิวปากหน่อย เพื่อนโอ้ทางนั้นโอ้นี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้เลี้ยวขวาเพื่อน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามึงไปไหนแล้วไอ้เหี้ยลูกศรมันชี้อยู่ตรงๆเนี่ยหรือว่าขวานี่เหรออ๋อขวานี่เหรอเพื่อน ขวานี่เหรอโอเคโอเคชิบหายแล้วทำไมหน้าเป็นเงี้ยอย่านะ อย่านะ อ้าว ชิบหายแล้วเดินไม่ออก แย่แล้วกูแย่แล้วเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยไอ้เชี่ยเพื่อนกูโดนแดกไปแล้วแน่ๆเลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้าวชิบหายแล้วอ้าวไม่นะ ไม่นะ ว้ายว้ายอย่านะออกไปออกไปไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้โหกูรู้แล้วว่ากูตายแล้วเพื่อน อะไรเนี่ย เฮ้ยเหลือสี่ชีวิตเหรอ โอ้ยแล้วนั่นศพใคร <laughs> ศพใครวะเนี่ย ศพใครวะเนี่ย โอ้ไม่นะ เพื่อน คือเราต้องไปด้วยกันเว้ย มานี่มามึงอะมึงอะมานี่มา มากูนี่มา มึงไม่มากูจะไปแล้วนะ ชิบหายแล้ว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 เอ้ากูไปแล้วเอ้าอย่าตามกูเลย อย่าตามกูเลย อ้าว คือแบบว่านะ คือกูมีเพื่อนก็จริงเว้ยแต่เหมือนไม่มีอ่ะเพื่อนแม่งไม่ทำอะไรเลยเว้ยไอ้เชี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงทำไมมึงไม่หาทางออก มึงจะตายอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้โห หลังกูเลย หลังกูเลย หลังกูเลยมึงตายมึงตายไปก่อนนะมึงตายไปก่อนนะ โอเคยังอยู่ด้วยกันนะ เยี่ยม ใช่ใช่เหรอเจออะไรเหรอ เจออะไรเหรอ ผิวปากเล่นนี่เดี๋ยว เดี๋ยวกูตีปากเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรมานี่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 กูเห็นกูลูกศรแล้วเพื่อน นี่เปล่าเนี่ย เนี่ย เนี่ยกูพาหลงเนี่ย เนี่ยเพื่อนไม่นะอย่าทิ้งกู เพื่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยกูลุกเป็นโรคเพนอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ทำไมเป็นที่ไม่เอาอย่านะ อย่านะอย่านะ หมายความว่าอะไร อ๋ออ๋อมันหอบเหรออ๋อนะกูหอบงั้นเหรอ โอ้โหโอ้โหมึงจะผิวกันทำไมสองทาง <coughs> กูนี่มาอยู่ข้างหน้ากูเมื่อกี้กูไปแล้ว <coughs> ขอโทษนะเพื่อนแต่มันอยู่ทางมึงอะ <coughs> มาทางนี้มาทางนี้ ถ้าถ้ามึงถ้ามึงรอดมานี่นะถ้ามึงรอดวิ่งมานี่นะ <coughs> ถ้ามึงรอดวิ่งมาทางนี้นะเพื่อนนะโอเคนะ กูคือกูจะไปหาทางออกทางอื่นแล้วที่ไม่ใช่ทางที่มึงไปอ่ะอุ๊ย อะไรผิวจังเลย อ่าโอเคโอเคไปไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้ <laughs> ไปก็ได้ ไปก็ได้ ไหนไหนผิวอีกทีดิ ผิวดิอ๋อนี่ไงสวัสดีเพื่อน <laughs> มันอยู่หน้ามึงอะไอ้เหี้ยมึงมึงหลอกมึงหลอกกูมาโดนเหรอมึงมึงหลอกกูมาใช่ไหม ไอ้เหี้ยนั่นใช่เพื่อนกูมั้ยน่ะ มึงใช่เพื่อนกูมั้น่ะ หรือมึงเป็นแค่ร่างวิญญาณ เชี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่นะไม่นะอย่านะอย่านะ ไม่นะมาทางขวาแล้ว มาทางขวาแล้ว มาทางขวาแล้วกูได้ยินเสียงเพื่อนผิวปากอยู่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เออเออเออนั่นเนี่ยกูได้ยินอยู่เนี่ยไหนอะมึงอยู่ไหนอะ ไหนอะเพื่อนจ๋าอุ้ย เจอแล้วเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วอุ้ย โอ้โชคดีมีชัยโชคชัยมีบัวกูมาเลยเพื่อนโอ้ โอ้ ในที่สุดกูก็เจอเพื่อนโอ้ดีนะมึงผิวปาก ไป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 เอาหอบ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  ใช่เหรอใช่ทางนี้เหรอ หรือว่าใช้กล้องมองวะ คือใช้กล้องแล้วมันเห็นเห็นอะไรต่างๆมากกว่า หรือไม่เกี่ยวหรือกูคิดเอง หรือมึงทำอะไรอยู่เนี่ย เอ้า <laughs> ชิบหายแล้ว เพื่อนกูหนีไปแล้ว <laughs> เพื่อนกูหนีไปแล้ว แล้วกูได้ยินเสียงคนร้องไห้ด้วยคืออะไรเนี่ย อุ้ยทำไมหน้าสั่น ทำไมหน้าสั่น <laughs> ทำไมหน้าสั่น <laughs> อย่ามาอยู่กับกูอย่ามาอยู่กับกูนะ <laughs> กูเหลือกี่คนเหลือคนเดียว <laughs> แม่งเอ้ย เพื่อนหนีไปหมดแล้ว แบบอันนี้นี่นี่สองคนสองคนแล้วขอแบบเป็นคนที่เล่นเป็นได้ไหมเป็นคนที่เล่นเป็นจะดีใจมากเลยเว้ยอย่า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 ไหนแม่ก็เฮียแล้วมึงเป็นเรื่องคนเดียวเหอะกูขอร้องละกูลดเองได้ไหม <laughs> กดไม่ได้ เป็น normal เหรอไม่เอาไม่เอาอย่าเลยเออ easy ก่อน easy ก่อนโอเคเยี่ยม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  เก่งมากเก่งมาก เยี่ยม <laughs> ไม่ใช่อะไรกูเล่นไม่เป็น แล้วก็โซนๆอยู่แถวๆตู้คอนเทนเนอร์นะ
Cut. That was good. That was good, guys.
โอเคเยี่ยมแล้วเยี่ยม แล้ว
Yeah, that was good.
คิดว่าโอเคแล้ว นะ
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah?
<laughs> แล้วเสร็จปุ๊บสักพักนึงก็
Okay, how much?
ถอยไปเท่าไหร่แล้วก็ร่วงไปเลยมึง <laughs> แล้วก็ร่วงไปเลยมึง เอาละเพื่อนทั้งหลายแหล่โอ้โหมึง skin รวมกันมั่วซั่วตู้เหลงเลย <laughs> skin มึงรวมกันมั่วซั่วตู้เหลงเลยตอนเนี้ยเดินออกมาดิแยกออกมาดิ มองมองกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้วเว้ยเริ่มเริ่มเริ่มกระดึบกันมาเริ่มกระดึบกันมาเริ่มเริ่มงอกมาทีละคน เฮ้ยมึงช่วยกันเกาะกลุ่มไม่ได้เหรอเล่นแบบไปไปด้วยกันไม่ได้เหรอทำไมต้องแยกกันด้วยวะไม่เข้าใจ อะไรเรียกเรียกเหรออ่ะเอากูไปกับมึงแล้วกันนะมึงดูมีประโยชน์ที่สุดแล้ว this way ใช่เหรอไปแล้วเหรอจริงอะ ไปแล้วนะ เราด้วยเราด้วย เราด้วยเราด้วยไปด้วยไปด้วย แต่มีมี <laughs> ตรงนี้มีแค่มึงกับกูนะอุ้ยทางนี้เลี้ยวขวาแต่ตอนนี้มีแค่มึงกับกูเลย ก็บอยเลี้ยวซ้ายอะ ลองลองตรงไปได้ไหม เออเออมึงอะ <laughs> มึงอะ ใครเฮลโหลวะ ไม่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 มันต้องล่อกูแน่ๆเลยเหมือนไอ้ตัวนั้นอะ เราจะไปกับไอ้คนนี้นะคนนี้น่าจะเชื่อใจได้มากที่สุดแล้ว <laughs> ทางตัน มึงเอากูเข้ามาทำอะไรเนี่ย เอา เอาอุ้ยเฮียตกใจหมดเฮียอะไรเนี่ย ฮะ เอานี่ไม่ใช่ทางออกเหรอ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย ฮะ กูอยู่ไหนเนี่ย เอากูอยู่อยู่ที่ไหนเนี่ย เอาเป็นท่อเฉยเลย เอ้าอันนี้เข้าเข้าด่านถัดไปแล้วเหรอ นี่อยู่ด่านถัดไปแล้วเหรอ อ่ะไหนๆก็จบด่านแรกแล้วนะครับผมผมขอตัดไว้ตรงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าใครอยากให้มีต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมันจะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะในการกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามมานะครับผม สวัสดีครับ